เอาละครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีน้องๆคนดูที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ครับพี่เนี่ยก็จะมาสอนตั้งค่า BlueStacks 5 อีกแล้วนะผมแต่ว่า ในปีนี้เนี่ยในวิธีที่พี่จะมาสอนเนี่ยเป็นรูปแบบการตั้งค่านะผมวิธีที่ดีที่สุด จะเรียกว่าวิธีที่ดีที่สุดก็ไม่ได้นะผมเพราะว่าคอมแต่ละเครื่องมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าพี่ก็ได้รวบรวมวิธีที่แบบโอเคนะผมนะสำหรับคอมสเปคต่ำนะแรม4กิกอะไรประมาณนี้นะผมนะซึ่งบางวิธีเนี่ย คนดูหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะผมหรืออาจจะมีเทคนิคใหม่เพิ่มเข้ามาเล็กน้อยนะผมนะมาแทรกเข้ามาเนาะก็การตั้งค่านี้ก็สำหรับคนที่ยังกระตุกอยู่นะผมยังเล่นแล้วค้างเนี่ยแล้วยังเล่นแล้วแหลกประมาณนี้นะผมนะก็ดัน frame rate ให้สูงอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ BlueStacks เวอร์ชันที่พี่มาตั้งค่าเนี่ยเป็นตัวล่าสุดปีนี้นะ2022 เลยนะผมนะโอเคครับผมนะก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะผมมาพี่ก็อยากให้น้องๆคนดูเนี่ยจดจำค่าเดิมไว้ด้วยนะผมหรือไม่ก็ถ่ายรูปหน้าตั้งค่าหน้าเดิมไว้ด้วยเนาะเผื่อแบบปรับไปแล้วปรับตามพี่ไปแล้วแบบมันไม่ได้ผลอะไรนี้ก็สามารถปรับกลับคืนได้นะผมนะอย่าลืมนะผมนะฝากกดไลค์คลิปนี้ผมกดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดเทคนิคสอนโหลดสอนตั้งค่าอะไรต่างๆมากมายหลายชนิดด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผมมาขั้นแรกนะครับขั้นแรกเดี๋ยวให้ คนดูเนี่ยการกดคลิกขวาที่ตัว BlueStacks นะครับผมนี่ครับผมเราก็มาที่ BlueStacks 5 ของเรานะผมแล้วก็กดคลิกขวาไปเลยนะครับผมแล้วก็คลิก Property นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่หัวข้อ Compatibility นะผมใครที่เคยดูช่องพี่แล้วเนี่ยจะคุ้นๆมากนะวิธีนี้นะครับผมนะแล้วเราก็ให้เราติ๊ก Run this program นะครับผมติ๊กอันนี้ไปนะครับผมนะครับแล้วก็นี่ครับปรับเป็น Windows 8นะผมแล้วคลิก Apply ไปแล้วคลิกโอเคไปนะครับผมปั๊บ ก็หลังจากนั้นเนี่ยให้น้องๆคนดูเนี่ยเปิดเจ้าตัว BlueStacks 5 ของ คนดูขึ้นมาเลยนะผมเปิดตัวนี้นะแล้วก็ให้เราเนี่ยกดมาที่ Task Manager นะครับผมนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้หาเจ้าตัวคำว่า BlueStacks อันนี้นะครับผมนะโอเคครับผมหลังจากที่เราเจอตัวเจ้าตัว BlueStacks 5 ของเราแล้วนะให้กดคลิกขวาครับผมเราคลิกไปที่ Go to Detail นะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเจอเจ้าตัว HD Player ของเราแล้วนะผมให้คลิกขวานะผมแล้วก็คลิกไปที่ Select Property แล้วคลิกเปลี่ยนเป็น High นะผมใครที่อยากเป็นnormal หรือว่าตัวอื่นนะผมคลิกเป็น High ไปเลยนะผมแล้วก็คลิก Change อะไรของมันที่มันขึ้นมาเนาะปรับเป็น High นะผมนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราคลิกขวาที่ตัวนี้นะผมแล้วก็คลิกไปที่ Set Affinity อะไร ที่มันตัวล่างตัวนี้นะผมคลิกไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราคลิก นี่ครับคลิก all processor ให้หมดเลยนะผมนะนี่ครับคลิกตกติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราคลิกโอเคไปนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับโอเคครับผมส่วนไปที่ต่อไปนะผมเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า graphic setting ของ Windows กันนะผมนะก็ให้น้องๆคนดูเนี่ยพิมพ์หา graphic setting เลยนะครับนี่ครับผมนะเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกเปิดขึ้นมาได้เลยครับผม โอเคครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้น้องๆคนดูติ๊กที่ Hardware Accelerated GPU อะไรสักอย่างเนี่ยผมนะพี่อ่านผิดขออภัยเนาะติ๊กเปิดไปนะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เลื่อนลงมานะผม Graphic Performance Preference อะไรสักอย่างนะผมนะก็ให้น้องๆเนี่ย add เจ้าตัวBlueStack เพิ่มมาด้วยนะครับผมนะหากใครยังไม่ได้เพิ่มก็กดที่ browse นะผมแล้วก็ไปหาตำแหน่งไฟล์ของเจ้าตัว BlueStack Application มาแล้วก็คลิกลากมันลงมานะผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมานะผมนะแล้วก็ให้น้องๆคนดูเนี่ยมาที่ Option นะผมนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ การ์ดจอแรงนะผมนะก็ให้ปรับเป็น High Performance นะผมนะแต่ถ้าใครการ์ดจอไม่แรงเนี่ยหรือว่าสเปคต่ำนะผมให้ปรับเป็น Let Windows Design นะผมนะนี่ครับปรับอันนี้นะแล้วกด Save ไปเลยนะผมนะ โอเคครับผมวิธีต่อไปนะผมก็ให้เราเนี่ยไปเช็คการอัปเดต driver ของคอมเราเนาะว่าคอมเราเนี่ยได้อัปเดต driver การ์ดจออะไรต่างๆเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังเนาะเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะผมวิธีการเช็คยังไงนะผมให้มาที่ปุ่ม Windows นี้นะครับผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราคลิกขวาครับผมแล้วก็ไปที่ Device Manager นะครับผมปั๊บมาแล้วนะครับก็ให้เรามาที่หัวข้อ Display Adapter ครับผมแล้วก็นี่ครับผมเป็นการ์ดจอนะเราก็คลิกอัปเดต driver ไป นะครับผม Search Automatic นะครับนี่ครับผมนะนี่ครับมันจะบอกถ้าใครเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะมันจะบอกว่า The Best Driver for you อะไรเนี่ยได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะผมนะนี่ครับผมก็เป็นการเช็คเนาะเช็คให้ชัวร์นะผมนะเผื่อใครที่ยังไม่ได้อัปเดตการ์ดจอนะครับผมนะให้อัปเดตด้วยเนาะเพื่อประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับผมนะ โอเคครับผมส่วนวิธีต่อไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเปิด Hyper-V นะผมนะสำหรับคอมที่รองรับเท่านั้นนะแต่สำหรับใครที่คอมไม่รองรับเนี่ยก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะผมนะก็วิธีการเปิดนะผมทำยังไงเนาะก็คลิกขวาเนี่ยครับแล้วก็กด run นะผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะผมนะพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับผมนี่ครับผมนะก็สามารถพิมพ์ตามนี้เลยนะเดี๋ยวพี่จะก๊อปอันนี้ไว้นะผมน้องๆจะไม่ต้องพิมพ์เนาะก็ก๊อประวางได้เลยนะผมนะนี่ครับพิมพ์ตามนี้แล้วกดโอเคไปครับผม ปั๊บนะผมหลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาหาหัวข้อ Hyper-V นะครับ โอเคครับผมพอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยก็ให้เราคลิกบวกไปนะผมแล้วก็คลิกติ๊กถูกทั้งไอ้นี่เลยนะทั้งสองอันเลยนะผมหรือติ๊กหัวข้อแรกก็ได้นะนี่ครับติ๊กให้มันเปิดนะผมแล้วคลิกโอเคไปนะผมนะหลังจากนั้นเนี่ยคอมมันจะให้ restart เนาะน้องๆก็ restart ตามระบบได้เลยนะผมนะเพียงแค่นี้นะผมวิธีนี้สั้นๆง่ายๆนะผมนะโอเคครับผมส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าในตัว BlueStacks 5 กันแล้วนะผมนะก็วิธีการตั้งค่ายังไงสำหรับคอมสเปคต่ำทำให้เล่นลื่นก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมนะว่าต้องตั้งค่าไงบ้างนะผมก็ให้ลองไปคลิกที่3ขีดแล้วคลิกการตั้งค่านะผมนะโอเคครับผมประสิทธิภาพนะผมนะ CPU นะผมนะหากใครที่4 core นะผมนะให้เลือกเป็น2 core พอนะหากใครสูงกว่า4 core นะผมนะปรับเป็น High 4 core ไม่งงนะผมนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นคำให้เนาะก็คือหากใคร CPU เนี่ยที่เราตั้งต้นไว้เนี่ยใครที่มีมากกว่า4 core นะผมนะ ปรับเป็น4 core ได้แต่ถ้าใคร4 core เป๊ะๆปรับเป็น2 core พอนะผมนะส่วนแรมนะผมนะแรมนะครับหากใครที่8แรม8 กิกนะครับผมนะไม่เกินนี้ปรับเป็น2 กิกพอหากใคร16 กิกหรือว่าเกิน8 กิกเนี่ยให้ปรับเป็นสูงแรม4นะครับประมาณนี้นะ นะครับไม่งงนะครับผมนะครับโอเค performance mode นะผมปรับเป็น balance นะครับปรับเป็น balance เลยนะผมนะส่วน frame rate นี่ ยังไงดีนะครับผมนะ โอเคส่วน frame rate นะผมสำหรับคอมสเปคต่ำนะครับผมนะพี่จะมีอยู่3ตัวให้ปรับนะผมนั่นก็คือ60 เฟรมนะผม90 เฟรมแล้วก็120 เฟรมนะผมนะหากใครคอมแรงนะผมปรับเป็น240ได้เลยนะแล้วก็ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูเฮิร์ตของหน้าจอด้วยนะครับผมนะแต่ถ้าพี่แนะนำเนี่ยประมาณ60ถึง90 เฟรมนะผมนะพอแล้วนะครับสำหรับคอมสเปคต่ำนะ ผมนะเพื่อป้องกันการ lag ป้องกันการมีปัญหาภายหลังนะครับผมนะส่วนจอแสดงผลนะผมจอแสดงผลปรับยังไงเนาะเรื่องของความละเอียดนะเดี๋ยวเราให้เรามาดูว่าหน้าจอเราเนี่ยความละเอียดมันเท่าไหร่เนาะวิธีการเช็คเนี่ยทำยังไงนะผมนะวิธีการเช็คนะครับผมสำหรับเช็คหน้าจอของเราเนาะให้คลิกมาที่ตรงนี้ครับผมแล้วคลิกมาที่ property นะมาที่ display นะผมนะหน้านี้นะผมนะแล้วก็เลื่อนลงมาเนาะแล้วเช็คว่า display resolution ของเราเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมนะก็ของพี่เนี่ยจะประมาณ 1920 คูณ 1080 นะผมนะวิธีการปรับนะผมนะอย่าง ลดมาขั้นหนึ่งสมมติว่าความละเอียดที่มันแนะนำเนี่ย ของพี่เนี่ยประมาณ 1,900 ใช่ไหมครับพี่จะปรับเป็น 1,600 นะครับผมหากใครความละเอียด 1,600 ให้ปรับเป็น 1,200 คือความละเอียดตั้งต้นเราเท่าไหร่ให้ปรับลดมาขั้นหนึ่งนะครับผมนะไม่งงนะครับโอเคเนาะนะครับความหนาแน่นของพิกเซล210 dpi นะครับผมโอเคส่วนกราฟิกนะผมกราฟิกนะครับปรับเป็นประสิทธิภาพโหมดนะผมนะกราฟิก render เป็น OpenGL นะผมนะ Interface Render นะผมปรับเป็น DirectX เลยนะผมนะครับแล้วก็ SGC เนี่ยปิดการใช้งานไปเลยเนาะส่วน GPU in use นะผมนะอันนี้ต้องเปิดไหมอันนี้สำหรับคนการ์ดจอแรงติ๊กเปิดหรือว่ามีการ์ดจอแยกนะผมหากใครไม่มีก็ไม่ต้องไปติ๊กเปิดมันนะครับผมนะส่วนหัวข้อถัดไปนะผมนะอุปกรณ์นะอุปกรณ์ให้ปรับเป็น ASUS ROG 2นะอย่างที่ใครๆหลายคนรู้กันนะผมนะครับก็จะไม่มีอะไรแล้วนะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน BlueStacks ล่าสุดนะตอนนี้ 5.5.10 นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมส่วนวิธีต่อไปนี่พี่ก็จะมาสอนการปิด background app ของ Windows นะผมเพื่อป้องกันการ lag คือเราต้องปิดพวกแบบที่มันใช้พลังงานเปลืองๆนะครับผมนะนี่ครับเรามาที่หัวข้อนี้นะครับ background app นะครับ มาครับนะครับผมนะนี่ครับแล้วเราก็ให้ติ๊กปิดตรงนี้ให้หมดเลยนะครับผมนะนี่ครับของพี่ก็ติ๊กปิดเรียบร้อยแล้วนะก็ให้น้องๆคนดูเนี่ยติ๊ก off ได้เลยตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น on นะผมนะก็ให้ปิดไปนะครับนะส่วนอันต่อไปเนี่ยให้เราปิดเจ้าพวก Xbox Game Bar อะไรพวกนี้นะผมนะเดี๋ยวนี่ครับ มาหัวข้อนี้ Xbox Game Bar นะผมก็ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น on เนาะให้คนดูเนี่ยติ๊ก off ไปเลยนะครับผมนะครับแค่นี้นะครับผมแล้วก็ส่วน Game Mode เนี่ยก็ให้ติ๊กเปิดไว้นะสำหรับคอมนะครับผมนะให้ติ๊กเปิด Game Mode ปรับเป็น on นะครับผมนะโอเคครับผมส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ให้เรามาที่ about นะครับผมนะแล้วก็ไปคลิกที่ Advanced System Setting นะครับผมนะนี่ครับมันจะเป็นตัวนี้นะ Advanced System Setting ตัวนี้นะครับผมนะก็ให้คลิกเปิดไปเลยครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้น้องๆเนี่ยคลิกมาที่หัวข้อ Advanced นะครับผมนะแล้วก็มาคลิกที่ Setting ครับปึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้น้องๆคนดูเนี่ยคลิกมาที่ Advanced อีกรอบนะผมแล้วก็มาคลิกที่ Change ตัวนี้นะครับผมนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราติ๊กอันนี้ออกนะผมแล้วก็คลิกมาที่ Custom Size นะผมนะอันนี้เป็นการตั้งค่า แรมแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวตั้งใจฟังให้ดีนะผมเดี๋ยว เปิดเครื่องคิดเลขมาก่อนนะครับโอเค วิธีการ ตั้งค่าอันนี้ทำยังไงนะผมทำไมพี่ถึงเปิดเครื่องคิดเลขมาเนาะก็อันนี้เป็นการตั้งค่าแรมเนาะก็เราจะคำนวณนะผมนะนั่นก็คือการมาที่หัวข้อแรกก่อน initial size นะผมนะก็สำหรับใครที่คอมแรมเท่าไหร่เนี่ยก็ให้คูณไปเลยเนาะไอ initial size เนี่ยให้เอา 1.5 นะครับผมนะคูณกับแรมที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับผมนะใครที่แรม2แรม4แรม8 16ก็คูณแม่งไปเลยนะผมนะไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะก็ 1.5 ของพี่เนี่ยแรมประมาณ16นะก็คูณ16ไปนะผมแล้วก็ปุ๊บมันจะเท่ากับ24นะผมแล้วก็ให้เอา24เนี่ยคูณมาอีกครับผมคูณ1024นะผมจะได้เท่ากับ 24576 อันนี้นะผมก็ให้น้องๆคนดูเขียนไปเลยครับ24576นะผมนะ24576พิมพ์ไปเลยนะผมนะ โอเคครับผมส่วนสำหรับ maximum นะผม maximum นี่ให้เอา2คูณกับแรมที่เรามีอยู่เนาะของพี่ก็เป็นแรม16นะผมเป็น2คูณ16ก็เท่ากับ32 32คูณ1024นะผมนะจะได้ทั้งหมด32768เราก็เขียนไปเลยว่า32768นะผมตามนี้แล้วก็ กดโอเคไปได้เลยนะโอเคนะผมนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการตั้งค่า BlueStacks 5 นะผมนะสำหรับวิธีที่พี่ได้เอามารวบรวมแล้วก็บางอันเนี่ยอาจจะเป็นเทคนิคใหม่ที่หลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะผมนะการตั้งค่าอะไรต่างๆเนาะส่วนการตั้งค่าอื่นๆที่พี่ไม่ได้พูดถึงเนาะผมพี่ได้ทำการตั้งค่าสรุปรวมไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะติ๊กตัวไอด้านบนขวาบนไว้เลยเนาะพี่ได้ทำไว้แล้วนะผมนะน้องๆก็สามารถไปดูเอาเทคนิคอะไรเพิ่มเติมมาผสมผสานกันจะอาจจะทำให้ลื่นขึ้นได้นะผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมอีกด้วยนะผมนะครับโอเคเนาะหากใครที่เล่นลื่นหรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถแชร์หรือว่าบอกด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เนาะหรือว่าใครมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถทักมาถามที่แฟนเพจพี่ได้เช่นเดียวกันนะผมนะฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะผมนะครับโอเคเนาะก็วันนี้พี่มีเพียงเท่านี้นะผมนะหากใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสอนโหลดสอนตั้งค่าเทคนิคต่างๆอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะผมนะในปีนี้นะผมนะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยขอให้น้องๆคนดูเนี่ย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะผมนะเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงซะทีเดียวนะผมนะยังไงก็สู้ๆนะผมนะเป็นกำลังใจให้นะผมนะโอเคสำหรับวันนี้พี่มีเพียงแค่นี้นะผมนะพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ